ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองของร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมีรถไถคูโบต้ารุ่น L4018 มานำเสนอหนึ่งรายการนะครับผม ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปต่างๆที่ทางร้านได้อัปเดตใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นกันครับ วันนี้มีรถสภาพสวยๆนางฟ้าเลยครับ สภาพใหม่ๆเลยครับ ถ้าจอดในศูนย์ก็คือรถใหม่ดีๆนี่เองนะครับคันนี้ L4018 ครับรถปี 60 นะครับ700 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ แต่ว่าสภาพสวยกว่าเยอะเลยครับกับชั่วโมงที่แจ้งไป ดูจากพวก หัวน็อตอะไรต่างๆนะครับส่วนสีเดิมทั้งคันสวยๆเลยครับ ดอกยางเต็ม เหมือนรถยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ดูน็อตครับยังใสกิ๊บอยู่เลย นะครับ แต่ละจุดนะครับ เดิมทุกจุดเลยนะครับ ดูนะครับ สวยมากครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยมากเลย L4018 ปี 60 นะครับ คมใบดันครับก็มีแค่สีด้านหน้าใบดันนะครับ ที่ถลอกไป นะครับ นอกนั้นยังสดๆใสๆอยู่เลยดู คันใบดันครับ นะครับ กาดไม่มีรอยเลยนะครับเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงไม่มีรอยเลยนะครับ ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ mark ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับ mark ที่แต้มไว้นะครับดูครับที่แต้มหัวน็อตแป๊บยังใส นะครับ ดูครับ ถือว่าเป็นรถสภาพใหม่มากจริงๆนะครับก็มีถลอกนิดหน่อยเองเท่านั้นนะครับแต่ขนาดดูใต้เบาะนะครับใต้เบาะสียังสดอยู่เลยนะครับ ชั่วโมงนะครับดูครับ792 ชั่วโมง นะครับ792 ชั่วโมงนะครับ ยางไม่ต้องพูดถึงครับยางเต็มเลยกระทะสวยๆน็อตไม่เคยขยับสักตัวครับแม้แต่ล้อยังไม่เคยแกะเลยนะครับ L4018 รถปี 62 นะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ใบดันกับผานหลังนะครับ ผานหลังเป็นผาน6ตาช้างนะครับผานก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ สีสดๆเลยนะครับ ใบเต็มดี ผานก็สมกับรถครับผานใหม่ๆเลยนะครับ แสดงว่าเจ้าของเดิมนี่ใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ นะครับดูท้ายครับ ท้ายเดิมๆนะครับ PTO น่าจะยังไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ PTO นะครับซีลไม่มีรั่วแน่นอนนะครับผม ระบบไฟนะครับ ทะเบียนก็สวยครับ9166นะครับบุรีรัมย์ ตั้งแต่ขาย รถไถมาว่าก็ว่าคันนี้สวยที่สุดเลยครับ <laughs> ใหม่จริงๆนะครับ ยอมรับเลย นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหารถไถมือสองสภาพใหม่ๆ ติดต่อด่วนเลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังครับ นะที่เบอร์ 0892832911 0892832911 ร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ก็เท่ากับได้รถใหม่เลยครับ เปิดราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ 449,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังนะครับ ตาช้างทั้งคู่ครับ ใบดันตาช้างผันหลังตาช้าง รถใหม่มากๆครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่แจ้งนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นลองนั่งครับ ขนาดท่อไอเสียยังใหม่ๆเลยนะครับ ดูท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียยังไม่อะไรเลยครับ สวยจริงๆครับนี้นะครับยอมรับเลย เครื่องนิ่มมากครับ ไฮดรอลิกหน้า ไฮดรอลิกหลัง นะครับ L4018 นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาโทรด่วนนะครับ 0892832911 0892832911 ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ